บอสแพรวเตรียมซื้อที่ขยายพื้นที่สร้างโรงงานผลิตหมูแดดเดียวให้กับป้าแจ๋วค่ะพี่น้อง มื้อนี้นะคะก็ไปแอบเห็นป้าแจ๋วนะคะ ตอนนี้ป้าแจ๋วเนี่ยก็เริ่มผันตัวมาเป็นแม่ค้าออนไลน์แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือป้าแจ๋วเนี่ยเพิ่นได้ย้ายไปอยู่กรุงเทพฯ ไปอยู่ดูแลน้องนาริตะกับน้องโตเกียว แล้วก็ไปคอยรับส่งน้องนาริตะกับน้องโตเกียวเวลาไปโรงเรียนนะคะ เนื่องจากคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยเพิ่นบ่ค่อยว่างเนาะ บอสแพรวเพิ่นก็ต้องเดินสายทำงาน แล้วก็เดินสายทัวร์คอนเสิร์ต ส่วนบอสบิ๊กเนี่ยเพิ่นก็ต้องมีภารกิจก็คือดูแลค่ายเพลง แล้วก็ทัวร์คอนเสิร์ต แล้วก็เดินสายทำงานเหมือนกัน ทั้งนี้นะคะป้าแจ๋วก็เลยกับลุงเคนเนาะไปอยู่ดูแลเพื่อไปคอยรับส่งน้องนาริตะไปโรงเรียน และก็ดูแลน้องโตเกียวอยู่บ้านหลังใหม่ที่บอสแพรวซื้อให้อยู่รังสิตนั่นล่ะค่ะ และล่าสุดนะคะ แอบเห็นป้าแจ๋วเนาะพี่น้อง บ่ได้แอบเห็นหรอกอะ ก็เห็นป้าแจ๋วนะคะ ลงไลฟ์สดนะคะ ขายของก็คือขายหมูแดดเดียว ขายกระเป๋า ขายสินค้า ป้าแจ๋วเริ่มเอาสินค้ามาขายหลายๆ อย่างเนาะพี่น้องเนาะ บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยออเดอร์ถล่มทลายมาก ก็คือคนแบบจัดส่งออเดอร์ให้ลูกค้าบ่ทันเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าออเดอร์เนี่ยป้าแจ๋วเฮ็ดคนเดียว แล้วก็พื้นที่เนี่ยมันค่อนข้างมีจำกัดเนาะ อันขยายพื้นที่บ่ทัน แล้วก็เฮ็ดออเดอร์ส่งบ่ทันเนาะพี่น้องเนาะ งานนี้นะคะ บอสแพรวเห็นว่าป้าแจ๋วเนี่ยขายดีมาก ก็เลยจะซื้อที่เพิ่มเพื่อสร้างโรงงานหมูแดดเดียวให้กับป้าแจ๋วอีกค่ะพี่น้อง โดยบอสแพรวก็บอกว่าป้าแจ๋วเป็นคนชอบทำอาหาร และเป็นคนที่ทำอาหารอร่อยมาก น้องสาวบอกจะลงทุนอย่างอื่นให้ขาย แต่ป้าเขาชอบทำอาหาร เลยเลือกที่จะทำแบรนด์เกี่ยวกับอาหาร งั้นก็ตามใจป้าแจ๋วแล้วกันนะ แต่ดูแล้วพื้นที่ที่ใช้ในการผลิต และการจัดส่งคงบ่พอ และต้องซื้ออุปกรณ์ในการผลิตเพิ่ม เพราะต้องผลิตให้ทันต่อความต้องการของลูกค้าตอนนี้ ทำให้ทันเลยจ้ะ ล่าสุด ทำไม่ทันเลยจ้ะ ล่าสุดต้องซื้อที่ดินเพิ่ม เพื่อเปิดโรงงานทำหมูแดดเดียวให้ป้าแจ๋วแล้วล่ะ อยากทานหมูแดดเดียวอร่อยอร่อย ช่วงนี้ต้องรอต่อคิว ต้องรอตามคิวนะจ๊ะ ขอบคุณที่อุดหนุนและซัพพอร์ตครอบครัวของเราค่ะ นี่ป้าแจ๋วบอกว่าเตรียมจัดส่งออเดอร์วันนี้เอาแค่นี้พอนะจ๊ะ พรุ่งนี้ว่าง 20 กิโลรีบสั่งเข้ามาเลยจ้ะ ป้าแจ๋วบอกเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยินดีนำป้าแจ๋วนะคะ บ่ว่าป้าแจ๋วจะเฮ็ดอิหยังเนาะค่ะ ก็มี FC แฟนคลับของแม่แพรว ของน้องนาริตะ ของน้องโตเกียว ของป้าแจ๋วเองนะคะ เข้ามาสนับสนุนตลอด ถือได้ว่า ก็คือทุกคนอะพร้อมสนับสนุน และก็ป้าก็ทำอร่อยจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย ออเดอร์มันบ่เต็มเร็วขนาดนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็คือป้าแจ๋วนะคะ ออเดอร์เยอะมากนะคะ แค่เปิดขายวันแรกๆนะพี่น้อง ก็คือออเดอร์เนี่ยไปเร็วมากเนาะ นี่เบิ่งอันหม่องตากหมูแดดเดียว ก็คือได้ตากข้างๆบ้าน ซึ่งบอสแพรวเนี่ยเบิ่งแล้วก็มองว่าพื้นที่ในการทำและอุปกรณ์ในการทำเนี่ย ก็คือบ่พอขายเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือบ่ทันต่อกระแสตอบรับ บ่ทันต่อความต้องการของลูกค้า บอสแพรวก็เลยตั้งใจว่าจะขยายโรงงานและผลิตเพิ่ม ขยายโรงงานก็คือจะซื้อที่ดินเพิ่มเนี่ย เพื่อสร้างโรงงานผลิตไอ้แบรนด์อาหารให้กับป้าแจ๋ว บ่ว่าสิเป็นหมูแดดเดียวเนาะพี่น้อง แล้วก็เห็นป้าแจ๋วเนี่ยเฮ็ดแหนมหมูตุ้มเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือป้าแจ๋วบอกว่าลองทำครั้งแรกว่าเป็นจั่งใด ก็น่ากินมาก เห็นป้าแจ๋วเฮ็ดเนาะพี่น้อง ก็คือมันความต้องการของอันลูกค้าเนี่ย มันมีมากกว่าออเดอร์ที่มี เพราะเนื่องจากว่าป้าแจ๋วเนี่ยเพิ่งเริ่มผลิต เพิ่งเริ่มทำหมูแดดเดียว แล้วก็อันพนักงานซอยก็ยังมีบ่หลายเนาะ ก็มีสองสามคนที่ซอยรับออเดอร์ ซอยรับออเดอร์ ซอยเขียนออเดอร์ตอนป้าแจ๋วไลฟ์สดเนาะ แล้วก็ป้าแจ๋วนี่ทำอาหารก็คือปรุงคนเดียว เฮ็ดคนเดียวเบิด มันก็เลยค่อนข้างที่จะอันบ่ทันตามออเดอร์ที่ลูกค้าต้องการนะคะ ผู้ใดอยากกินก็คือต้องรอคิวก่อน ซึ่งบอสแพรวเนี่ยกะว่าเพิ่นกลับมาจากยุโรปเนี่ย ก็คือรอบนี้ก็คงมาวางแผนทำโรงงานหมูแดดเดียวให้กับป้าเนาะพี่น้อง ก็ดีใจนำเพิ่นนะคะ ปังมากๆ บอกเลยว่าอันหลายๆ คนก็บอกว่ามีโอกาสนะคะ ถ้าทัน ถ้าเอฟทันก็สิมีโอกาสได้ชิมออเดอร์ของป้าแจ๋วนะคะ บางคนก็บอกว่าให้ป้าแจ๋วเนี่ย อันตู้อบลมร้อน บอกให้ป้าแจ๋วขยายโรงงานเพิ่ม เฮงๆ รวยๆ ค่ะ ต้องซื้อเครื่องซีลแบบอุตสาหกรรมค่ะ เวลามีออเดอร์เยอะๆ หลายๆ คนก็มาแนะนำนะคะ ขายดีขนาดนี้จะมีเวลาดูแลหลานสองคนเหรอคะ น้องโตเกียวต้องมีคนพาพูดพาเล่น หลายคนก็มาเนี่ย ไม่ต้องกลัวค่ะ ครอบครัวเขามีกันหลายคน หลายๆ คนก็มาดราม่าเนาะว่าป้าแจ๋วเนี่ยขายดีขนาดนี้สิมีเวลาดูแลน้องนาริตะกับน้องโตเกียวบ่ ตอนนี้น้องโตเกียวก็ต้องมีคนพาพูดพาเล่น ก็จะต้องอ่านหนังสือ มีกิจกรรม กลัวป้าเหนื่อยเกินไป มันก็มี FC แฟนคลับเขามาอธิบายนะคะว่าไม่ต้องกลัว ครอบครัวเขามีกันหลายคน ถ้าติดตามจะรู้ว่าเขามีคนดูแลน้องช่วยๆ กัน แล้วก็มีคนเบิ่งน้องซอยป้าแจ๋วหลายคน และมีแอดมิน และมีพวกป้าแอนช่วยงานป้าแจ๋ว และดูแลหลานๆ เขาทำเพื่ออนาคตของตัวเอง และหลานๆ เหนื่อยเขาก็ทนได้ เหมือนพวกเรานี่แหละ ทั้งเลี้ยงลูกทั้งทำงาน แม่นพี่น้อง ข้อยก็คือกัน ทั้งดูแลพ่อแม่ ถ้าเขาขายดีเขาก็ต้องจ้างคนเพิ่มเรื่อยๆ แหละค่ะ บ่ต้องห่วงเรื่องดูแลเด็กๆ คนที่เขาประสบความสำเร็จระดับหนึ่งแล้ว เขามักจะมีการวางแผนในการดำเนินชีวิตตัวเอง คนรวยมักจะไม่กลัวคำว่าเหนื่อย แม่นพี่น้อง คนรวยนั่นบ่กลัวคำว่าเหนื่อย แล้วก็ถ้ามาถามแบบว่า เอ้า คือว่าไปเลี้ยงหลานแล้วเป็นหยังมาขายของ แล้วไผเลี้ยงหลาน ก็คือในบ้านน่ะ เพิ่นมีพี่เลี้ยงมาซอยเลี้ยง แล้วก็มีแอดมินหลายๆ คนที่มาซอยป้าแจ๋วแพ็ค มาซอยป้าแจ๋วตอบอยู่แล้ว และป้าแจ๋วเนี่ยเพิ่นก็เอาเวลาส่วนหนึ่งมาทำ แล้วก็อันพี่ๆ พี่เลี้ยงหยังก็ดูแลน้องๆ และทุกคนเนี่ยก็ทำเพื่ออนาคตของตัวเองและเพื่ออนาคตของหลานๆ คือเพิ่นเป็นคนไม่ย่ำอยู่กับที่ และก็บ่ต้องห่วงว่า เพราะคนรวยเขาไม่กลัวคำว่าเหนื่อย คนรวยเขาพร้อมที่จะเหนื่อยพี่น้อง ถ้าไม่เหนื่อยก็บ่รวยพี่น้อง ถ้าบ่ขยันก็บ่มี ถ้าบ่เฮ็ด บ่สร้าง บ่แปลง มันก็บ่มีหยังขึ้นมา ถ้ามื้อหนึ่งเฮานอนไถโทรศัพท์อยู่ซื่อๆ จ้าง เฮาก็บ่มีเงินเข้ามาพี่น้อง ถ้ามื้อหนึ่งเฮานอนเล่นแต่โทรศัพท์ บ่สร้างเวียกสร้างงานหยัง เฮาก็บ่มีเงิน บ่มีรายได้ แต่นี่เพิ่นเลือกที่จะมีรายได้หลายๆ ทาง ป้าแจ๋วก็อาจจะมีรายได้หลายๆ ทาง แบบดูแล ทำทางเพจเนาะ มีเพจ มีช่อง แล้วก็ดูแลหลานๆ ไปพร้อม แล้วก็เพิ่นก็อาจจะมาทำธุรกิจนี่เพิ่ม ก็คือธุรกิจอาหารพี่น้อง ถ้าบ่ต้องห่วงว่าเพิ่นสิบ่มีเวลาเลี้ยงหลาน ถ้าธุรกิจมันขยายใหญ่มากขึ้น ถ้าออเดอร์มันเยอะขึ้น เพิ่นก็ต้องจ้างคนเพิ่มอยู่แล้ว จาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็น 8 9 10 คน เป็นขยายเป็นโรงงาน เพิ่นก็ต้องจัดระบบบริหารโรงงานของเพิ่นอยู่แล้วเนาะค่ะ อันข้อเนี่ยบ่ต้องเป็นห่วงเลย เพราะว่าคนรวยน่ะ เขามีการจัดระบบชีวิตของเขาดำเนินไปแบบเป็นสเต็ปสเต็ปอยู่แล้วว่า ต้องมีพี่เลี้ยงดูหลาน แล้วเฮาก็ต้องดูหลานประกบพี่เลี้ยง แล้วโรงงานเฮาก็มีวิธีการน่ะ ให้สูตรไปปรุงซี้นะ ให้สูตรปรุงไป ทุกคนก็ปรุงตามสูตรที่ป้าแจ๋วให้ แล้วก็แพ็คสินค้า ส่งสินค้า แบบเนี้ยมันเป็นสเต็ปอยู่แล้วในการทำการบริหารโรงงานเนาะพี่น้องเนาะ หลายๆ คนก็อาจจะมาติงเรื่องนี้ แต่ว่าบ่ต้องเป็นห่วงนะคะ มี FC มาต่อให้ป้าแจ๋วแล้วค่ะ ออเดอร์ปังมากป้าแจ๋วบอกเลย โอ้ยเนาะ ขนาดเริ่มทำสนามวิ่งเล่นเด็กก็หมดแล้ว พี่น้อง หลายๆ คนที่เขาคิดบวก เขาก็บอกว่ายินดีกับป้าแจ๋ว แล้วก็ขอให้ป้าแจ๋วเนี่ยเฮงๆ ปังๆ แบบนี้ตลอดไป แล้วก็ออเดอร์มาแบบเพียบๆ เลยพี่น้อง ก็ยินดีนำป้าแจ๋วนำนะคะ บ่ว่าสิเฮ็ดอีหยังนะคะ ก็มีคนคอยสนับสนุนอยู่ตลอดนั่นแหละค่ะ ก็บอกแล้วว่าไอ้แพรวพราวเพิ่นก็บอกขอบคุณ FC แฟนคลับที่คอยสนับสนุนทุกสิ่งทุกอย่างตลอดมาเนาะ ถ้าบ่มี FC แฟนคลับก็บ่มีแพรวพราวในวันนี้จั่งซี้นะ เพิ่นก็ขอบคุณ FC แฟนคลับอยู่แล้วนะ สำหรับ FC ที่เข้าใจก็รู้อยู่แล้วว่าป้าแจ๋วเนี่ยก็ทำอยู่บ้าน แล้วก็ทำอยู่กับหลานๆ เพื่อที่จะได้ดูแลหลานๆ ไปนำนะคะพี่น้อง ก็ยินดีนำกับป้าแจ๋วเนาะนะคะ กับธุรกิจใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ที่กำลังไปได้สวยแล้วก็ไปได้ไกลค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ